อยู่ตึกเขียวง่ายอีกตัวนะพี่ ตึกเขียวอีกตัว
โอเคโอเค
สวยพี่
น็อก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 
อ๋อ เหมือนมีตัวชั้นบนนะบอล
ด้านบนน็อกหนึ่งนะตรงนี้ ไปแล้วไปเติมก่อน
มีทางขึ้นไปด้านบนปะไม่มี ตรงไหนนอกเนี่ย
ตรง mark mark ฟ้า mark ฟ้า น็อกอีก
สามตัว
น้องอีกน้องอีกหลังรถหลังรถ
แล้วก็รถ เอ้ยโอ้โหโดนบ้านสองชั้นยิง มันวิ่งอยู่ในสโมกสโมกสโมกในสโมกบอล กำลังชุบกันอยู่
ในในใน สเปรย์สเปรย์ในสโมกที
ในสโมก มันไปกลางๆเลย อยู่ก้อนหินบอลตัวหนึ่ง น็อก
เมืองกันให้แล้วกัน
อืม
ที่เมืองกัน
ได้ได้กูรีบลงมือเลย
ตัวมีตัวนะลง airdrop อะ
อ๋อมีอยู่ครับมีมี
เอ้
โอเค
ยอันแน่
มีมีตัวเดียวตัวเดียัว
สวัสดีคร บมาทำอะไรตรงนี้นะมึงเห็นไหมเนี่ยสี่คนเด้นี่ ไหนวะ
เอ้ยอีเลี้ยวไปไหนวะเนี่ย
มัน มันแยกลง
ไหนวะ
มันออกเลยป่ะ
มันแยกกันลง
ไม่ล่วงว่ะฝั่งนู้น
ลง ลงในนู้นเลยเอาเวน
โอ้ของเยอะมาก
สิบสามสิบสาม โอ้โห กล่องนั้นไม่มีปืนไอ้ที่มีแต่อูซี่เลยเนี่ย โอ้กล่องนี้ก็ไม่มี
อุ้ย
ไอ้วัยรุ่นเอ้ยมันยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษมันมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยมาดิ
ปืนบอมมันติดกับอะไรวะ
เอ้ยไม่ล่วงโอ้โห บอลวิ่งไปหาบนเลนแล้วจะตายอยู่
ได้ยินเสียงเท้าอยู่นะครับ
มีไม่ได้ยินอ่ะ
เอาเฮ้ย
ข้างบนหัวครับบนหัว
อยู่บนหัว กี่ตัว
น่าจะตัวเดียวครับ
ระวังระวังมันรวมกันนะมันเรียกเพื่อนนะระวังมันเรียก
น็อก
เฮ้
เพื่อนนะ
นี่ไง
ฮัลโหล เอา
ลงแอคอะไร
บอกแล้วเบอร์สี่โฮส
ไม่ครับ
เล่น
เขาโผล่ให้ยิงเฉย
อืม
โอเค
ก็ต้องตัวดีนะบียิงเองเมื่อกี้
<laughs> ไหนลองคูณสิบดิมันเป็นยังไง ไปลองคูณสิบแล้ว
มันไอ้ลูกบอมบอมมันใส่กับอันนี้นี่หว่าใส่กับกิฟนี่หว่า
โหอย่างไกลเลย
ใส่แทนตรงช่องกิฟอ่ะ
อ๋อไอตัวยิงลูกระเบิดใช่ไหมครับ
ใช่ใส่แทนกิฟ
ตัวนั้นจะใส่แทนกิฟมือเลยครับมันจะปืนเราจะดีดขึ้นอีกนิดนึงเฮ้ยมีคนสั่ง flare ครับ โอ้ไม่ใช่นี่หว่ามัน flare นะนี่หว่า
ข้าง
นู่นเลย
แต่เออมันลวก
โอ้
ตรงศพผมเลย หลังหิน
เฮ้ยไม่น็อกได้ไงอ่ะ
เอ้ย
เดวิลไม่เห็นเหรอบีบีบีขอรอเล่นตรงนี้ได้ปะล่ะ
ยิงผมแล้ว
รอมันวิ่งออกอ่ะ คุณลินให้ไปดึงไหมโอ้ยสองตัวเลยวะ
อ๋อฝ่าไฟจะซ้ำกู
ยิงมันบียิงมัน
ยึดบ้านนี้ได้เปล่ายึดบ้านนี้ได้สวยเลยนะ เนี่ยยึดบ้านนี้ได้เหรอ
นั่นแหละ
น็อกน็อก
สวย
เฮ้ย
ชิดเลยชิดเลย
ต้องวิ่งแล้ว
มันขับรถออกแล้ว นี่นี่นี่หน้าบีเลย สวยตัวขับรถบีไล่เลย
เอา ไม่ทัน
จอดละจอดละ
แม่งเอ้ยยา โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้โห เล่นได้ที่เล่นเหรอ วงเราเราโดนวงละ
เจ็บมากครับเบอร์สามระวังนะเจ็บมากเจ็บมาก
ไม่เหลือตัวเดียวนั่นแหละ
ใช่เลย
เอาไว้ได้เพื่อนสวย
สวย
โอเค
เย้เค
โอ้
เอา
ไปไล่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 
ตามบอลไปบอลบอลลงถึง
ไม่ตรงเราก็มี
ก่อนอยู่
ตรงเรามีตรงเรามี
ตัวเดียวตัวเดียว มันเลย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 
อ่าอ่าเลี้ยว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 
ลงช้าลงช้าดีมาเลย
รอเลยรอละ
เอาไม่น็อกเจ็บเจ็บ น็อก อ่ะ
อ้าวนอกเฉยสองตัว
ไหวปะ